รองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตวิเคราะห์สถานการณ์รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยว่าถึงวันนี้สสของพรรคเพื่อไทยอยากเขี่ยพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลเต็มแก่แล้วเพียงแต่ว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียังไต่ตองอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีกับกรณีดังกล่าวเพราะต้องชั่งน้ำหนักความคุ้มค่าในทางเลือกแต่ละด้านมองว่าถ้าเลือกแนวทางดังกล่าวรัฐบาลจะต้องเตรียมยุบสภาคิดว่าเมื่อกฎหมายงบประมาณผ่านก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการยุบสภาในปลายปีนี้และต้นปีหน้ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการยุบสภาในต้นปี 2569 หรือปลายปี 2568 เพราะรัฐบาลปัจจุบันอยู่ในสถานการณ์ที่บริหารอะไรแทบจะไม่ได้นโยบายใหม่ๆที่จะสร้างคะแนนความนิยมก็ไม่สามารถผลักดันได้แม้กระทั่งการแจกเงิน 10,000 บาทก็ไม่ก่อให้เกิดผลทางด้านเศรษฐกิจและยิ่งยุ่งนานคะแนนของพรรคเพื่อไทยจะยิ่งแย่ลง
และภายใต้เนี่ยนะครับกับสถานการณ์ เรื่องของคุณทักษิณเนี่ยกำลังคืบคลานเข้ามา
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ เราได้เห็น นะครับแปลกๆนะครับโรคแทรกที่แพทยสภา
อา
การแถลงของคณะผู้บริหารที่ไม่มีตัวตน การส่งเอกสาร หลังจากสอบสวนเสร็จแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามนั้น มันเห็นได้อย่างชัดเจนถึงโรคแทรก เพื่อจะที่จะเปลี่ยนผล หรือจะยื้อเรื่องเวลา ถ้าผลของคณะอนุที่มีหมออมรเป็นประธานนั้นเนี่ยออกมาดีเขาไม่จำเป็นจะต้องส่งหลักฐานเพิ่มลงไป ความลับไม่มีในโลกอยู่แล้วนี่ นะครับแต่ว่าไอการแสดงออกที่เลื่อนออกไปนั้น นะครับสันนิษฐานเป็นอื่นไม่ได้ สันนิษฐานว่าผลเป็นลบ แต่อย่างไรก็ตามนั้น ยิ่งออกอาการถึงการแทรกแซงมากเท่าไหร่ โฟกัสเนี่ยนะครับ follow เนี่ยแสงมันก็ส่องไปมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับ เอาละเห็นถึงความพยายาม นะครับทุกมิติ แต่อย่างไรก็ตาม นะครับคนบางคนเนี่ย นะครับเขาเลือกเกียรตินะ เขาไม่เลือก ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าผลเรื่องแพทยสภา นะครับซึ่งใครคิดว่าจะออกกันมาแต่ส่วนอนุ นะครับดูเดือนนี้
เมษายนเนี่ยเหรอคะ
เพราะเอกสารที่ก็ตอนสอบมาเสร็จ 99.99 แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ที่เพิ่มมาเพิ่มในสาระสำคัญอะไรหรือเปล่าล่ะ
อืม
เพิ่มตามเอกสารที่ตัวเองร้องขอมาหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ในผลสรุปมาปรับอะไรต่างๆเพราะ ผลของแพทยสภาเนี่ยนะครับต้องไม่ลืมว่า ต้องไปเป็นพยานในศาลฎีกาด้วยนะ
อืม
ก็คือหมายความว่า ถ้าทำหลักฐานพิรุธ นะครับแน่นอนที่สุดเนี่ยมันจะมีปัญหาถัดจากนั้นไป ผลลัพธ์เนี่ยนะครับมันจะเรียงกันเป็นตับ เพราะคำร้องของชาญชัยอิสระเสนารักษ์ นะครับซึ่งผ่านมาหลายเดือนแล้วเนี่ย แล้วก็มีการคาดการณ์ว่า นะครับก็น่าจะอยู่ภายในเดือนนี้ ล้นไปก็ไม่มากนะครับ แต่ว่าความน่าจะเป็น นะครับ ก็ควรที่จะอยู่ในเดือนนี้ที่จะเห็น ซึ่งความคืบหน้า แน่นอนที่สุดนะครับถ้าศาลรับ นะครับ ก็ต้องมีการออกหมาย นะครับเพื่อที่จะมา เรียกมาในการศาลได้สอบข้อเท็จจริง ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณทักษิณเอง แพทยสภา โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์ นะครับกระทรวงยุติธรรม และคนที่เกี่ยวข้อง เช่นพยานอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อย่างนี้ ก็ต้องนะครับมีการไต่สวน ให้สิ้นกระแสความ เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุด ถ้าการสร้างหลักฐานเท็จ ก็ต้องผ่านการตรวจสอบ ในชั้นศาล และนี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทางพี่นกเขาต้องไปเป็นทนายว่าความในคดีนี้ นะครับที่จะได้ไปซัก นะครับ ในคดีนี้ ถ้าศาลอนุญาต เพราะอย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ความสำคัญ มันอย่างไรก็ตามถ้าไปเปลี่ยนข้อเท็จจริงถ้ามันจบแค่องค์กรเดียวมันก็นั่น แต่ว่านี่ ศาลด้วยรวมกระทั่งปปช.ด้วยนะ ก็ย่อมจะนะครับสำนวนที่ท่านเอกวิทย์ทำ และก็เป็นเจ้าของสำนวนนั้นก็ต้องถูกเรียกไปเนี่ยนะครับในฐานะพยาน ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นพอสถานการณ์นี้เนี่ยมันจะเป็นแรงบีบ คือทุกคนในแผ่นดินนี้ก็รู้ว่ารัฐบาล ของคุณอุ๊งอิ๊ง ที่เป็นทุกอย่างได้ ก็เพราะคุณทักษิณ แต่ถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ถูกเนี่ยนะครับดำเนินคดี อันเป็นผลจากการไม่ติดคุกสักวันไม่เป็นไปตามคำพิพากษา ไม่เป็นไปตามพระบรมราชโองการ และมีกระบวนการที่ดำเนินการอย่าง ผิดกฎหมาย นะครับไม่ตรงกับข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้น สภาพเนี่ยไหมไอ้ช่วงปลายปลายเดือนกับการปรับครม.กับสภาพของคุณทักษิณ ที่จะเห็นร่องรอยจริงอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าองค์กรใดแถลง นะครับคือแพทยสภาเนี่ย เพียงแค่สารตั้งต้น และเนี่ยนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าผลสอบของแพทยสภาจะเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ขาวเป็นดำได้เนี่ยนะครับแม้ว่ามีคนโยงใยคนนู้นเกี่ยวข้องคนนู้นคนเนี้ย รู้กันทั้งแวดวงนะครับผมข้อมูลแพทย์เนี่ยเห็นใครเป็นใครเนี่ยผมเห็นหมด แต่เพียงแต่ว่าไม่ต้องการจะประสงค์จะเอ่ยชื่อเท่านั้นเอง แต่ผมยังเชื่อว่าเนี่ยนะครับว่า ในส่วนของประธานอนุเนี่ย เขายังยืนแข็ง เหมือนประธานอนุในชั้นปปช. คือถ้าเป็นคนอื่นนี่ก็เหลวเป๋วไปแล้ว นะครับแต่ว่า ให้เราเชื่ออย่างหนึ่งว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นะครับผมไม่เชื่อว่าอำนาจผลประโยชน์ มันจะง้างได้ทุกที่ นะครับ มันควรจะเหลือสัก 1% 2% ไหม นะครับมันจะง้างได้ 100% เจอ
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าถ้าผลประโยชน์เนี่ย มันไปง้างเนี่ยนะครับได้ครบ 100% เราก็ยกบ้านเมืองให้เขาไป นะครับ และอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าสภาไม่ทำหน้าที่ ภาคประชาชนก็ทำหน้าที่ ตัวอย่างชัดเจนเรื่องกรณีคาสิโนเนี่ย เห็นได้อย่างชัดเจนว่าภาคประชาชน ที่ใช้ชื่อว่าภาคประชาสังคม ในแต่ละองค์กรแต่ละเครือข่าย และเป็นผู้ที่ก็มีความรู้ นะครับ ที่สามารถที่จะแยกผิดชอบชั่วดีได้ที่ออกมาแถลงกันอย่างชัดเจน ที่เป็นปรากฏการณ์เสื้อขาวกันทั้งแผ่นดินพรึบกันทั้งแผ่นดิน แม้ว่าเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ มากมายเหมือนสงครามสีเสื้อในอดีต แต่ว่าถ้าปล่อยมันก็ไม่ได้ต่างกัน เพราะภาพเนี่ยนะครับ ประเทศไทยสีขาวเนี่ย มันเริ่มเขาเรียกว่าไปซึมในเรื่องอนุ วันนี้คนก็ต้องการให้กระบวนการยุติธรรมสีขาว
ใช่ค่ะ
ต้องการการเมืองสีขาว นะครับต้องการให้เรื่องการปราบปรามการทุจริตเนี่ยนะครับ ให้บ้านเมืองเนี่ยมีความโปร่งใสเป็นสีขาวเช่นเดียวกัน คือทุกเรื่องที่มันเป็นสีดำสีเทาให้เป็นสีขาว
อืม
กระแสมันจึงไป นะครับ ที่คนมีความประสงค์ นะครับ วันนี้ คำว่าปฏิรูปคนไม่เชื่อถือเพราะว่า ไม่มีการทำแต่ว่าประเทศไทยสีขาวเนี่ยเนื่องจากว่า จุดมันเดินมาถึงต่ำสุด ของประเทศแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ภาคประชาชนเนี่ยขานรับเร็วกว่าตอนสุดซอยนะตอนสุดซอยผมก็นั่งดูอยู่เนี่ยว่าผมเป็นฝ่ายไม่เห็นด้วยแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันก็ตาม แต่เราก็เห็นแล้วว่า เขาเติบโตอย่างวิวัฒนาการช้ากว่า ถ้าเทียบกับกรณีเรื่องคาสิโน มิฉะนั้นเนี่ยนะครับจะไปเลื่อนหาแมวไงเพิ่งไปเลื่อนเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าจะมาเป็นวาระที่หนึ่ง พอจะถึงวันจริงก็มาเลื่อนเห็นไหม ปรากฏการอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสวนะครับแถลง60คน นะครับทำมือไฟเนี่ย แล้วบอกเลยว่าสสคนไหนยื่นจะยื่นถอดถอน เห็นไหมกระแสสังคมมันเป็นแรงเหวี่ยง เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย เราจะแลเห็นเนี่ยนะครับ ว่าความตื่นตัวในกรณีนี้ นะครับจะมากขึ้นตามลำดับเพราะรัฐบาลก็ทายท่าเนี่ย
อืม
นะครับเช่น นะครับในส่วนพรรคเพื่อไทยก็แถลงว่าช่วงสภาปิด ก็จะไปทำความเข้าใจ ว่าเป็น Entertainment Complex ไม่ใช่คาสิโน
มีการเปรียบเทียบกับวัดด้วยนะคะ ว่าก็เหมือนเนี่ยวัดน่ะที่คนไม่ได้มาแห่ขอหวยกันอย่างเดียวก็มีไหว้พระอะไรกันด้วย
มันไปหนัก คือหมายความว่า ให้ไปเป็นประธานงานบวชอีกสักรอบไหมนะ คือหมายความว่า คือเลอะเห็นไหมคือความเลอะ คือถ้าคุณสร้างไอ้อื่นเนี่ย คุณไม่ต้องเขียนกฎหมายใหม่ ห้างสรรพสินค้า เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้ว นะครับ โรงแรม6 ดาว เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้ว หอประชุม นั่นแหละตรงนั้นใกล้ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ไบเทคเมืองทองเยอะแยะไปหมดอยู่แล้ว อะไรก็สวนน้ำ สวนสนุกดรีมเวิลด์ นะครับสวนสยามคุณก็ไปเที่ยวเลย นะครับไปอุดหนุนกันหน่อยเขาก็รายได้เขาก็เหนื่อยยากอยู่ แต่จริงๆคือคุณต้องการคาสิโนไง และต้องการที่แปลงของการท่าเรือ นั่นวาเกินล้านนะอาจจะประมาณล้านถึง 1.5 ล้านนะตรงนั้นนะ ที่ริมน้ำเจ้าพระยาที่สวยที่สุด
อืม
ที่เหลืออยู่ มีตังก็ซื้อไม่ได้ ต้องหน้าด้านด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เห็นไหมมันได้มันคิดได้ครบ แต่ว่านี่นะครับมันต้องใส่คาสิโนเอาไว้ที่ เพราะเนี่ยนะครับคาสิโนเนี่ย หนึ่งทำให้ได้ที่นี้ เอาที่แรกก่อนเนี่ยหนึ่งมันเป็นเหตุให้ได้ที่เพราะไปแก้พรบไปเขียนกฎหมายพรบการท่าเรือรอล่วงหน้าแล้ว ต้องการที่แปลงนี้ นะครับและเนี่ยนะครับต้องการการพนันออนไลน์เข้ามาสังกัด นะครับให้ไอ้คาสิโนมันเป็นเจ้ามือ นะตอนแรกนี่นะครับกฤษฎีกาเขียนป้องกันกันมา กฤษฎีกาที่แจ้งกันเองครับความจริงเนี่ยในที่ประชุมฝ่ายค้านวิปฝ่ายค้านก็น่าจะได้ยินมาเนี่ยว่า เขายืนยันว่า 10% มันคือหัวใจ นะครับถ้าไม่มีคาสิโนคนก็ไม่มา <laughs> และไอ้ช่วงที่กฤษฎีกาทำงานเนี่ย คนของรัฐบาลก็เหมือนไปประกบอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ความชิบหายเนี่ยนะครับคือมันมาจากไอการพนันออนไลน์ที่ไปสังกัดบ่อน ถ้าไม่มีการพนันออนไลน์เอานักท่องเที่ยวจากไหนก่อน ที่จะมาเล่นบ่อน
อืม
เอานักท่องเที่ยวจากประเทศไหนก่อน คือวาดหวังว่าจะมาจากจีนใช่ไหม
อืม
ก็คือจีนถ้ารัฐบาลเขามีนโยบายไม่ให้มา และวันนี้จีนก็หายอยู่แล้ว แล้วถ้าเนี่ยนะครับถ้าคิดว่าจีนจะมาเพิ่ม เพื่อจะเข้าบ่อน นะครับแล้วถ้าเขาไม่มา ในจำนวน 35-40 ล้านเนี่ยลบเข้าไปอีกนะนอกจากไม่มาเพิ่มแล้วก็ลบเข้าไปอีก อเมริกา เขามีลาสเวกัสอะไรของเขาอยู่แล้ว แล้วมาจากชาติไหนอีก นักท่องเที่ยวไทย อิสราเอลมันไม่มาเล่นบอลอยู่แล้ว นะครับเขาต้องการพื้นที่ นะครับเอาประเทศไหน
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่คิดจะมาเพิ่มมันไม่ใช่ แต่ว่าไอ้ธุรกิจสีเทาเนี่ย ในเรื่องการฟอกเงินจากการทุจริตคอร์รัปชัน ทั้งของไทยและของ ชาติอื่นๆ เราจะเป็นศูนย์กลางของ นะครับการฟอกเงินเทา ฟอกเงินดำ ที่ใหญ่ที่สุด และประเทศที่เต็มไปด้วยเจ้าพ่อมาเฟีย
อืม
นะครับสักพักนักท่องเที่ยวก็จะหาย หลายที่ปรากฏ พอสภาพเมืองมันเปลี่ยน นะครับทำไมเสียนุวิวนะสร้างตึกเนี่ยนะครับ ลองดูเมืองเสียนุวิวดิ นะครับไอ entertainment complex ไอที่คิดไอเล็กกว่าไอเมืองไอเสียนุวิวด้วยซ้ำ
อืม
เห็นไหมตึกอาคารสูงเนี่ยนะครับ30 ชั้น 50 ชั้นเต็มร้างเต็มกันไปหมด นั่นแหละหลักคิดจะทำแบบมาเก๊าอะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยพวกนี้ก็หวังจากนักท่องเที่ยวนะหวังจากจีน จีนเทาก็เข้าไปลง แต่ท้ายที่สุดเห็นไหมพอนโยบายของรัฐบาลจีนเนี่ย นะครับถ้าเรื่องภารกิจนี้เนี่ยเขาก็กันคนของเขา ก็ขนาดเราคิดแค่จะสร้างเขายังไม่มาเลย ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนหายวับไปกับตา นะครับส่วนสงกรานต์เนี่ยนะครับ ที่คนเพิ่มมาเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลยุ่งน้อยที่สุดคนก็เลยเยอะ
อืม
คือก็ปีนี้ไม่มีซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้านเนี่ย
อืม
ไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้านก็ไม่ได้อธิบายว่าสงกรานต์เนี่ย ได้มาจากเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลย นะครับที่พออธิบายว่ามันคุ้มกับ 5,000 ล้าน นะครับรัฐบาลเนี่ยผมว่ารัฐบาลร่วมมือไม่ได้ถึง 10% จากร้อยหรอกตัวเลขเดียวกับคาสิโนเลย นะเพราะที่เหลือเป็นภาคประชาชน นะครับเอกชนที่เขาจัดแล้วก็เป็นประเพณีเดิมเข้ามา ที่สีลมรัฐบาลไปทำอะไรเอา นะครับเชียงใหม่เอารัฐบาลไปทำอะไรเอาที่คุณวิ่งไปเล่นรัฐบาลไปทำอะไรเอา
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของประเพณี นะครับทางเหนือเขาเรียกว่าเป็นฮีต นะครับเป็นประเพณีซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้ววันนี้ที่ไหลๆตามภาคตะวันออกเนี่ย นะครับก็ยังเล่นกันอยู่รัฐบาลไปเกี่ยวอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ผมเองก็เห็นว่าเรื่องนี้ถ้ามีการเอากันเนี่ยมันก็เดิมพันกันเท่านั้นเอง เพราะเนี่ยนะครับความจริงมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก และปัญหาเนี่ยครับทุกศาสนาก็แสดงเจตนาอย่างชัดเจน ราชบัณฑิตแสดงอย่างชัดเจนและที่เหลือเนี่ย นะครับจำองค์กรแทบไม่ได้ เพราะเยอะมาก
แพทย์พยาบาลแต่ละองค์กรนะคะ
เยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ใครคิด และใครยังต้องการอยู่ก็ไม่มีปัญหา นะครับถ้าไม่อยากรอวันที่3 กรกฎาคมสภาเปิด ก็เปิดสมัยวิสามัญ เอาให้หนำใจเลยใจก็กล้าหน่อยเอาถึงไหนอยากมาแต่บ้านแล้วนี่ นะครับเอาสิก็ไม่เห็นยากอะไรเลย คือที่สำคัญที่สุด คือบ้านเมืองไม่ต้องไปทำประชามติให้เสียเวลาหรอก ก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ และคุณชูนโยบายนี้เลย
แล้วก็ หาเสียงเลย
ว่าเลือกข้าพเจ้าจะทำคาสิโนนะครับผมก็จะได้นั่งว่ากันอย่างได้สะดวกปากหน่อยที่นี้ นะครับ เพราะนี่นะครับ คุณไม่กล้าแม้กระทั่งใช้ในนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง และคุณมาทำในเรื่องนโยบายที่ส่งผลกระทบ ต่อประเทศทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองอย่างกว้างขวาง ไอ้นี่ยังไงก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว แล้วการอธิบายเนี่ยครับบางคนอันนี้บ่อนนี่คือตลาดทุนใหม่ นะ เนี่ยไอ้ที่เลยเถิดเปรียบเทียบกับวัดไอ้นี่ปราสาท บ้า ไม่รู้ใครแต่ว่า มันเทียบกันไม่ได้บ่อนกับวัดมันคนละเรื่อง นะครับคือตัวอย่างคุณจะยกยังไงก็ตามอะ แต่ว่า มีพระวัดไหนสนับสนุนบ่อนบ้าง ลองไปถาม ลองมาเทศนะครับลองมาเทศสนับสนุนบ่อน ผมก็อยากดูน้ำหน้าพระนั้น มันไม่มีหรอกนะครับเพราะว่า คำสอนเนี่ยมันไปไม่ได้หรอกเรื่องอบายมุข เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั่นเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในซีกประชาชาติใช่ไหม พรรคประชาชาติในคนหงุดหงิดบ้างกับอาจารย์วันนอร์ นะครับ คุณทวีสอดส่องวันประชุมครม.ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะเพราะรู้ไงพื้นที่ทั้งหมดสสในมุสลิม นะครับยกเว้นคุณทวีคนเดียวที่เหลือเป็นมุสลิมหมดอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยนะครับ สู้กันถึงพริกถึงขิงขนาดนี้เนี่ย และถ้าตัวเองไปยกมือให้กับบ่อนคาสิโนเนี่ย ตกกันนะ เพราะฉะนั้นนะประชาชาติแถลง เป็นมติพรรค นะครับไม่ความเห็นชอบเรื่องบ่อนคาสิโน มิฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาสูญพันธุ์ คือการท้าทายประชาชนเนี่ย มันไม่ได้ คือถ้าประชาชนมีความรู้สึกเนี่ยครับมันมีออกความอ่อนไหวแล้วไปพรึบเดียว นะครับเขา ก็กลับตัวเร็ว นะครับ คุณชัยชนกนี่ก็เฉกเช่นเดียว ผมว่าเขาสัมผัสอารมณ์ของสังคมได้ว่า แต่ละองค์กรที่เขาขยับกันมานั้นเนี่ย ไม่ใช่ตาสีตาสายายมายามีนะ ที่คุณจะมากล่าวอ้างได้ว่าเขาโน่นนี่นั่นมา แต่นี่นะครับภาคนั้นใครไปบังคับก็ได้ นะครับใครจะไปสั่งราชบัณฑิตได้ นะครับใครจะไปสั่งคริสตจักรพุทธสมาคม
อืม
นะครับสำนักของจุฬาราชมนตรีได้ นะครับคือเรื่องนี้ แม้ว่าใครจะไปทำการบ้านกับใคร นะครับเต็มที่ที่สุดก็แค่เงียบปาก แต่การมาพูดให้สนับสนุนได้เนี่ย ผมเองก็เห็นว่าเพียงแค่วันหนึ่งบรรดานางแบกไอ้พวกนี้ก็ไม่นับเป็นมนุษย์อยู่แล้ว นายแบกทั้งหลาย
อืม
นะครับไอ้นี่ มันต่ำกว่ามนุษย์อยู่แล้ว
แล้วก็นักวิชาการบางคน
อันนี้ก็ประเภทเลอะเทอะไง ก็คือหมายความว่า คือการอธิเหมือนนักวิชาการในคดีบอส นั่นนักวิชาการประเภทอย่างคือนักวิชาการประเทศเราเนี่ยประเภทรับจ้างนี่ก็เยอะ
อืม
นะครับ ประเภทรับจ้างขายตัวเนี่ย แล้วก็ไปสร้างความจริงก็ไม่ได้สร้างความชอบธรรมอะไร แต่ว่าไปร่วมสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จ โดยอ้างหลักวิชาการปลอมๆ คือเราเองเห็นหลากหลายกรณีมากนะ แต่ว่านักวิชาการส่วนใหญ่ 99 คน 99.99% ใครออกมาสนับสนุนบ้าง
อืม
นะฮะ เพราะไอ้คนที่ไปสนับสนุนนะ มันก็เป็นเจตนาพิเศษอยู่แล้ว คือถ้าเรื่องอื่นใดเนี่ยนะครับที่วิญญูชนพึงจะรับได้ และมาสนับสนุนก็ไม่มีใครสงสัยอะไร แต่เรื่องที่มันสวนและมันเห็นผลประโยชน์อื่นใดเนี่ย มันคิดเป็นอื่นไม่ได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ถ้ารัฐบาลมีความมั่นใจเนี่ยนะครับคุณอุ๊งอิ๊งทั้งคุณพ่อคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เปิดสมัยวิสามัญเลย นะครับเดือนนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวคดีคุณทักษิณมาถึงก่อนรีบเอาซะก่อนไม่ดีกว่า เห็นไหมมันจะได้เร็วไง คืออย่างไรก็ตามแต่ละเรื่อง มันชวนขำทั้งนั้นเหมือนเมื่อวานก็พูดไปแล้ว เจรจากับอันวาฮิบราฮิม จะแก้ไขปัญหาความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนใต้ด้วยการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า นี่เลอะเทอะ พลเอกชาติชายประกาศเนี่ยนะครับเพราะว่าเรามีปัญหากับอินโดจีน นะครับก็เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าสามจังหวัดชายแดนใต้เรามีปัญหากันเองนะ
อืม
คุณไปเปลี่ยนอะไร ไปเปลี่ยนอะไร นะครับทั้งหมดมาจากเนี่ยนะครับตอนรัฐบาลพ่อคุณทั้งนั้น นะครับที่เป็นปฐมบทของแต่ละเรื่องราว มันคนละเรื่องเห็นไหมเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าพลเอกชาติชายประกาศมันปัง นะครับเพราะว่าเห็นไหมลาวกัมพูชาเวียดนาม ประกาศตูมเดียว เห็นไหมเราก็ได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเศรษฐกิจดี เนี่ยประกาศเรื่องสามจังหวัดชายแดน ดีขึ้นมาไหมวันนี้ พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ภาพปรากฏการณ์คุณทักษิณอันวามินออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ที่โรงแรมโรดวูด
โรสวูด
โรดวูดเอาใครเป็นเจ้าของก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ คุณทักษิณอยู่ฐานะประธานที่ปรึกษา
ใช่
ที่ปรึกษาประธานอาเซียนเป็นการส่วนตัว
อืม
แต่มันยิ่งทำให้นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันเล็กลงซึ่งเล็กอยู่แล้วนะ มันยิ่งเล็กลงไปถนัดใจ ปัญหาก็คือว่า ในแต่ละเรื่องราวนั้นนะครับ มันไปไกลเกินกว่าคำว่าครอบงำมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับมันที่คุณทักษิณพยายามใช้ครอบครอง แต่ว่าหลายเรื่องเนี่ย นะครับมันใหญ่กว่าคำเหล่านี้ทั้งสิ้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ นี่ ก็โชคดี ที่มีกกต.แบบนี้ คือรัฐบาลนี้โชคดีหลายอย่างหนึ่งได้ฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนทำการบ้านดีตรวจสอบเข้มข้น แต่เพียงแค่เล่าสู่กันฟัง กกต.ก็มีหน้าที่บอกใกล้แล้วคืบหน้าไปมาก <laughs> เดี๋ยวกี่เดือนกี่ปีก็คืบหน้าไปมาก <laughs> คือนั้นหน้ามันเท่านั้นนะแต่ว่าเวลาสัมภาษณ์ก็คืบหน้าไปมากคืบหน้าไปมาก ไม่มีอะไรเกินกว่าคำว่าคืบหน้าไปมาก เมื่อไรยังไงไม่รู้แต่ว่าถ้าไปถามคืบหน้า ว่า นะครับเหมือนกับ 99.99 ที่หมอที่แพทยสภา จบไปแล้วหมดเวลาที่จะยื่นเอกสารแล้วเห็นไหมนั่น 99.99
เผอิญเขาเพิ่งส่งเอกสารเพิ่มเติมมา
นั่นเหมือน
เราก็เลยต้องรับไว้
ก็เหมือนมวยชกเสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ย มีข้อมูลเพิ่มมาให้ อย่าเพิ่งตัดสินนะ มันชกเสร็จแล้วมันจะต่อไปต่อไปได้ยังไง
คุณจตุพรก็อย่าไปเปรียบเทียบกับฟุตบอลค่ะให้เปรียบเทียบเป็นอ่ะอย่าให้เปรียบเทียบกับมวยให้เปรียบเทียบเป็นฟุตบอลก็คือมันมีทดเวลาได้ไงคะ
มันก็ทดเวลาได้อยู่เพียงแต่ว่า มันจบแล้วไง
อืม
คือถ้าการทดเวลานั้นเนี่ยนะครับมันยังอยู่ ในเวลา นะครับที่มันขาดหายนี่ก็ให้เวลาเต็ม นะครับให้เวลาเต็มที่ และเนี่ยนะครับคุณไม่ได้สงวนสิทธิ์ว่าเช่นว่าส่งเอกสารเพิ่มเติมภายในวันไหน เช่นว่ายื่นไปตามกำหนดแล้วและยังขอ ในยื่นแจ้งไปยังประธานอนุว่า จะขอส่งเอกสารเพิ่มเติมภายหลังภายในกี่วัน มันก็เท่านั้นเอง แต่นี่เขา 99.99 แล้วเหลือจุดหนึ่งเอา นะครับเหลือคือ 99.99 ความหมายเดียวก็คือว่าเพียงแค่แก้คำผิดนั่นเอง นะครับในการทำสำนวนมันไม่ได้เป็นอย่างอื่น แต่ว่าบ้านเมืองเรามันชี้ให้เห็นว่ามันมีโรคแทรก แต่ว่าโดยปรากฏการณ์ถ้าเรื่องคุณทักษิณมาเร็วเนี่ย ผมว่าในแต่ละกระบวนการถัดจากนี้ไปเนี่ย นะครับเราเองก็คงจะเห็นอะไรหลายๆอย่าง ปัญหาเหมือนที่ภราดรพูดว่า จะมีการประชุมสมัยหน้าหรือเปล่านะ
อืม
ปัญหาว่าจะมีรัฐบาลให้ปรับครม.หรือเปล่าล่ะ
อืม นี่ จังหวะนี้เปิดสมัยประชุมหน้าเนี่ยก็กรกฎานะคะ อีกประมาณ 2 เดือน
2 เดือน
ไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้จะมีอะไรอีกหรือเปล่า
มันเรื่อง ต่างๆมันเข้ามาอย่างรวดเร็ว
อืม
เช่นว่าทางการไทยล่วงหน้าไปเนี่ยวันที่ 23 เจรจากับทรัมป์เนี่ย
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนที่อาเซียนไปเนี่ยคุณทักษิณศาลจะอนุญาตให้ไปตามอันวาหรือไม่ นะครับอย่างไรผมก็มองดูว่าการ มากันทั้งหมดการแต่งตัวเพื่อที่จะไปอเมริกานั่น
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งปวงทุกอย่างมันงวดเข้ามา คือตัวละครมันเริ่มเห็นความชัดเจน แต่อย่างที่ผมพยายามอธิบายหลายครั้งว่า ถ้าเนี่ยครับคนมีหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ นักการเมืองไม่ทำหน้าที่ กลไกไม่ทำหน้าที่ นะครับสักพักจะไม่เหลือหน้าที่ให้ทำ
อืม นี่ ระวังไว้เถอะนะคะ เหล่าบรรดาที่เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบทั้งหลายแหล่เนี่ย วันนี้คุณมีหน้าที่ในการตรวจสอบนะคะ ประชาชนเนี่ยก็จับจ้องอยู่ ก็ช่วยกรุณาทำหน้าที่อย่างเต็มที่หน่อย ระวังอย่างที่คุณจตุพรบอกก็คือ เดี๋ยวจะไม่มีหน้าที่ให้ทำขึ้นมานะคะ
Music.